ขึ้นเพื่อเปิดตัวกิจกรรมโครงการเดินด้วยกันนำพาสันติของคณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพโลกโดยพระสุธรรมทิตธรรมโมร่วมกับตัวแทนผู้นำศาสนาสี่ศาสนาในประเทศไทยอันได้แก่ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาซิกและศาสนาฮินดูจัดให้มีการเดินธุดงค์เพื่อสันติภาพจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปยังอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารระยะทางประมาณแปดร้อยกิโลเมตรและจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลาไปถึงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายระยะทางประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตรรวมระยะทางทั้งสองเส้นทางเนี่ยประมาณทั้งสิ้น สี่พัน กิโลเมตรนั่นเองค่ะ
ทุกท่าน ยืนสงบนิ่งพร้อมกันหนึ่งนาที เพื่อน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่านกราบนิมนต์และเรียนเชิญค่ะ
ประเทศอินเดียโดยเฉพาะคนอินเดียจะเข้ามาในพื้นที่แม่สอด รวมทั้งคนจีน คนเมียนมา คนมอญ ทุกทุกชาติครับจะใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางผ่าน ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางเป็นแม่น้ำเป็นทะเลที่จะส่งออกไปยังกรุงเทพมหานครหรือข้ามฝั่งไปยังมุกดาหารไปประเทศลาว การเดินที่ได้มาร่วมกันผลักดันให้กำลังใจในโครงการเดินสันติเพื่อนำพาให้เกิดความสันติไปทั่วโลก